เหมือนกับคนหนึ่งว่าเราทั้งหลายขณะนี้ เหมือนกับว่ามาเที่ยวชม ในงานมโหฬารอันยิ่งใหญ่คืองานโลก งานโลกอันนี้ ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเรามาด้วยความเผลอตัว มาในการลืมตัวแล้วเนี่ยอาจจะหลงละเลง ผูกพันยินดี อยู่กับงานของงานโลกนี้ได้ นี่ว่างานมหรสพครบงานต่างๆเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้คนเราเนี่ยเกิดมาความลุ่มหลงได้ แต่เราทั้งหลายที่มาอยู่ในวงงานเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาศึกษา อะไร ที่จะควร ไปเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อจะหาผลประโยชน์แก่ตัวเองได้เราก็ต้องมา เดี๋ยวนี้เรามาดูโลก เรามาดูงานมหรสพเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเราจะลืมงานที่บ้านของเรา งานที่บ้านของเราอยู่ที่ไหน สมควรแล้วหรือที่เราจะมา หลงละเลงอยู่กับงานของโลกนี้ต่อไป ถ้าเราหลงวันหนึ่งหลงเดือนหนึ่งหลงปีหนึ่ง ความเคยชินในการลุ่มหลงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนหาทางออกไม่ได้ว่า เราเข้ามาในงานมาหลงอยู่ในงานนี้แต่เมื่อไหร่ ในที่สุดก็หลงตัวไปเลย ลืมตัวไปเลย นี่การลืมอย่างนี้เรียกว่าโมหะคือความหลง หลงตามกระแสของโลก นี่ว่าความรักก็ดีความใคร่ก็ดีหรือความกำหนัดก็ดี ย่อมเกิดขึ้นเพราะงานนี้เป็นงานที่ทุกคนต้องมาประสบพบเห็นอยู่ขณะนี้เอง การมาในงานนี้เราอย่ามาด้วยความหลงต้องมาด้วยความรู้ตัวเอง พยายามค้นคิดพินิจพิจารณาอยู่เสมอๆว่า คนเราเกิดขึ้นมากับโลกกันนี้แล้ว ไม่มีอะไรเป็นของของเราที่แน่นอน หรือเข้ามาในงานนี้แล้วเนี่ย ถือว่าในงานนี้ไม่มีอะไรที่จะพอจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาอย่างแท้จริงได้ แต่ทุกสิ่งเป็นเพียงว่าให้ความสนุกสนานแก่มวลสัตว์โลก อยู่เท่านั้นเอง